สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเราพามาชมรถกระบะยอดนิยมนะคะ รุ่นนี้โฉมนี้นะคะ ตามหากันหลายๆท่านเลยค่ะ ตามหาไปใช้งานกันนะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ สองจุดห้า di Turbo Free style cab นะคะ Mazda บี ที ห้าสิบ นะคะ สองจุดห้า Turbo Cab เปิดได้ค่ะทุกท่าน เครื่องยนต์คอมมอนเรลดีเซลนะคะ สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ ทรงสวยราคาประหยัดค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรถกระบะมือสองปี ศูนย์แปด พวงมาลัยพาวเวอร์นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เกียร์ธรรมดานะคะ แคปเปิดได้ ภายในสวยค่ะทุกท่าน เครื่องเสียง dvd cd mp สาม ใช้งานได้ปกตินะคะ ปรีแอมหลอด ซับ สิบสอง นิ้วนะคะ รถสวยไม่มีชนค่ะ สะอาดสวยทั้งภายนอกภายในและห้องเครื่องเลยทีเดียวนะคะ เครื่องดีเกียร์ดีช่วงล่างดีค่ะ สมบูรณ์มีกุญแจรีโมทให้ด้วยนะคะคันนี้ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ มีทั้งราคาเงินสดและสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ค่ะทุกท่านติดแบ็คลิสต์ต้องวางเงินดาวน์นะคะ แต่เงื่อนไขก็สามารถทักไปคุยกับผู้ขายโดยตรงได้ค่ะ เพื่อที่จะได้ข้อมูลที่ถูกต้องและชัดเจนกว่านี้ด้วยนะคะ แอดมินก็เพียงแนะนำกันค่ะ ส่วนเบอร์โทรผู้ขายพร้อม ไอ ดี ไลน์ แอดมินใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนะคะ เข้าไปรับชมเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจกันดูค่ะ ถูกใจยังไงนัดหมายเข้าไปชมตัวรถไปทดลองขับกันก่อนนะคะ ประกอบการตัดสินใจและเพื่อประโยชน์ของท่านโดยตรง แอดมินลาไปก่อน สวัสดีค่ะ